เพื่อนๆครับผมวันนี้ผมมีรถเข้าใหม่คัดพิเศษเกรด A อยากจะนำเสนอเพื่อนๆ เอฟ ซี IZE USED CAR สักหนึ่งคันนะครับผมรถยอดนิยมของร้านเรานะครับไม่เคยจะพอขายเลยนะครับใครที่พลาดคันที่แล้วแล้วมานะครับผมบอกเลยว่าคันนี้สเปคเทพกว่าคันนั้นอีกนะครับสเปคเทพกว่าคันนั้นอีกคันนี้คือ Honda City ปี สองพันเก้า จดทะเบียนปี สองพันสิบ เจ้าของมือเดียวป้ายแดงออกห้างเป็นพยาบาลซื้อเงินสดมาไม่เคยผ่านสถาบันการเงินใดๆและที่สำคัญนะครับผมคันนี้ถูก service ที่ศูนย์บริการของ Honda ทุกระยะตั้งแต่กิโลเมตรแรกยันปัจจุบันและที่สำคัญคันนี้วิ่งมาเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเอง เจ็ดหมื่น กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับ ไม่น้อยที่สุดในตลาดก็ว่าได้จะไปหาจากไหนครับรถอายุปี สองพันสิบ นะครับ ศูนย์เก้าจุดหนึ่งศูนย์ ไมล์วิ่ง เจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะครับขับไปแค่ทำงานจอดอยู่ในตึกตลอดเวลานะครับสีเดิมแทบทุกชิ้นไม่มีชนหนักตัดต่อพลิกคว่ำหรือจมน้ำแต่อย่างใดนะครับผมยางที่เลือกใช้เป็นยางโยโกฮาม่าบลูเอิร์ธรัดกับล้อแม็กของตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบด้วยนะครับรัดกับล้อแม็กของตัว หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับสวยงามจริงๆนะครับผมภายในเป็นเบาะหนังแท้เดิมๆจากโรงงานนะครับเราสปาภายในสปาห้องเครื่องขัดเคลือบสีให้แล้วเป็นอย่างดีนะครับผมฟื้นฟูเบาะให้เรียบร้อยนะครับดูดีครับเบาะไม่มีแตกลายงาไม่มีฉีกไม่มีขาดแต่อย่างใดเลยนะครับผมนี่นะฮะแผงประตูต่างๆสวยงามนะครับสะอาดสะอ้านนะครับผม กุญแจรีโมทมีมาให้ด้วยนะครับผมนี่นะฮะกุญแจรีโมทมีมาให้ด้วยนี่นะครับเลขไมล์นะครับโชว์อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเท่านั้นนะครับ เพิ่ง service ที่ศูนย์ไปเมื่อเดือนเดือนสามที่ผ่านมานะครับผมยังไม่ถึงคราวถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผมนี่นะฮะแท็กศูนย์ห้อยนะครับแล้วก็ยังมีประกันชั้นหนึ่งอยู่ด้วยนะครับสำหรับคันนี้คิ้วรอบคันอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่ฉีกไม่ขาดแต่อย่างใดนะครับผม ด้านหลังนะครับเบาะอยู่ในสภาพที่ดีเบาะหลังแทบจะไม่มีคนนั่งเลยนะครับผมนี่นะฮะสวยงามจริงๆนะครับไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีการเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวในรถแต่อย่างใดไม่มีการสูบบุหรี่ในรถแต่อย่างใดครับผม นี่นะฮะสวยงามจริงๆนะครับ ด้านหลังก็ กว้างขวางใส่ของได้เยอะตามสไตล์ซิตี้อยู่แล้วนะครับผม รางน้ำฝนซ้ายขวานะครับก็เดิมๆนะครับผมฝากระโปรงท้ายเดิมๆจากโรงงานนะครับ แอโรกาดมีมาให้ด้านท้ายหลุมอะไหล่ก็สวยงามไม่มีการอุดเจาะติดแก๊สแต่อย่างใดครับผม นะฮะรถสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะ เอกสารมีครบพร้อมโอนภาษีสองห้าหกเก้าครับผม ยางนะครับเป็นยางปียี่สิบสามทั้งสี่เส้นนะครับดอกหนาๆใช้งานได้เลยยาวๆนะครับ สามสี่ ปี สองสามหมื่นโลสบายๆนะครับ สตาร์ททีเดียวติดครับผม เครื่องเดินนิ่งเรียบนะครับไม่ต่างจากรถใหม่เลยนะครับเนื่องจากวิ่งมาแค่ เจ็ดหมื่น กว่ากิโลจะไปหาจากไหนครับที่รถอายุปี สองพันสิบ วิ่งมา เจ็ดหมื่น กว่ากิโลนะครับลองหาดูนะครับผมหายากนะฮะผมบอกเลยนะฮะ เบ้าโช้คซ้ายเบ้าโช้คขวาคานหน้าฝากระโปรงทุกอย่างเดิมๆครับ ห้องโค้งเครื่องไม่หยดไม่ย้อยไม่เยิ้มแต่อย่างใดนะครับสวยๆแบบนี้เลยนะครับผมเครื่องเดินนิ่งเรียบแบบนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับมีประกันชั้นหนึ่งด้วยตัวรถอยู่ที่พุทธมณฑลสายสองกรุงเทพปริมณฑลส่งฟรีต่างจังหวัดมีบริการสไลด์ออนหรือส่งเป็นเลอร์ดูรถไม่เป็นแนะนำพาเพื่อนพาช่างมาช่วยตรวจสอบ หรือไว้ใจกันมัดจำมาเรามีบริการสไลด์ออน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถึงบ้านท่าน ขอบคุณครับ